อาจารย์หญิงจินนะนะคะ เชิญติดตามผลงานได้ค่ะ
ไป
ขีดแรกขีดนี้ค่ะ
อ่า
ขีดที่สองขีดนี้
เนี่ยผมจะรู้กันละ
นี้ ขีดที่สามขีดนี้ นี้แล้วก็นี้ ขีดที่สี่ก็นี้นี้นี้ แล้วก็นี้ นี้แล้วก็นี้แบบนี้
อืม อืมนี่คือหลักอย่างนั้นไม่ต้องลบอะไรนะแค่เอาหางมา
หามานี่นะอย่าเกินนะ อย่าเกินเส้นเพราะมันมีตัวเกินเส้นอีกตัวหนึ่งคนละตัวกัน
ไม่นะพูดอย่างเงี้ยโอเคเรามองแล้วรู้อืม
แต่ว่าตวัดเนี่ยแล้วก็ขีดตรงกลาง เดี๋ยวจริง ตวัดอย่างนี้ 1 2 3 4 5 6
อืม อืม
แบบนี้ นะส่วนไม้อีกตัวแรกนี่
มือบัง
ตัวแรกนี้อ่านว่าไม้กับ เป็นธาตุไม้ ไม้ก่ออากาศ ส่วนอันนี้ก็คือง่ายๆขีดแค่นี้
อืมนั่นนะผมจะดูหลักการเขียนใช่ป่ะ
ขีดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ตวัดปุ๊บ
เนี่ย
อันนี้คือไม้ อีก ส่วนไฟเตี้ยเริ่มแต่บรรทัดแรกข้างบน คือหลักของจีนอ่ะซ้ายไปขวา
อืม
บนลงล่าง อันนี้ซ้ายก็ไปตวัดปุ๊บ ตรงนี้ก่อน
อืม
ปุ๊บอย่างนี้ลงก่อน ปุ๊บอย่างนี้ลง แล้วก็ตวัด ปุ๊บอย่างนี้ ลงตวัด แล้ว
อื
ก็ค่อย
ม
ปุ๊บ แบบนี้ตวัดแล้วก็ขยับซ้ายขวา อันนี้เรียกว่าไฟเตี้ย อันนี้ธาตุไฟนะไฟ ปอปลานะพี่ ไฟเตี้ย ส่วนไฟเต็งเหมือนตะขอเลยก็คือแค่นี้ แล้วก็แค่นี้ ลงมา แค่นี้ลงมาแล้วก็นิดหนึ่ง เป็นตะขออันนี้ไฟเต็ง ไฟเต็งเหมือนไฟเทียนนะพี่ นี่คือไฟเทียน ส่วนดินโบกขีดแรกมันก็คือตวัด ลงมาก่อน
ซ้ายไปขวาผมคิดว่าเริ่มตั้งแต่ซ้ายไปขวา
แล้วก็ไปแค่นี้ แล้วก็ไปแค่นี้ ขีดจากบนแล้วยาวลงมาตวัดนิดนึง ขีดนี้ ตวัดปุ๊บ แล้วก็ ขีดแบบนี้ตวัดนี้ แล้วก็ตวัดนี้นิดนึงอันนี้เรียกว่าดิน
แค่เขียนนี่ก็ไม่ใช่ง่าย
ดินโบก
นะ
เขียนเรื่อยๆเลยก็ง่าย
ก็ไม่ถึงใช่ไหมใครมองเห็นได้ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ง่ายนะกว่าคุณจะได้มาไม่ใช่
แต่มันสวยไง
เสียดายสมุดคัดจริงหนูไม่รู้หายไปไหนมันมีเป็นช่องเล็กๆอันนั้นอ่ะหัดเขียนง่ายมากเลย
คือเหมือนเด็กเป็นปลาปลา
เพราะว่า ใช่มันเป็นช่องเล็กๆหนูไปสถานธรรมแล้วเขาแจกมาให้คนละเล่มคนละเล่มไม่รู้หายไปไหน
ไข่ปลา อ๋อมันจะเป็นตัวอย่างนี้เลย
ที่ ไม่ใช่ที่เชียงใหม่อ่ะเขาจะไปซื้อสมุดหัดเขียนตัวอักษรจีนมันจะเป็นช่องเหมือนกับเส้นอย่างเงี้ย
ไข่ปลาติ๊กติ๊กติ๊กอะไข่ปลาจุดปลา
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเขียนตามช่องตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนเด็กอนุบาลเข้าใจแล้ว
มันจะเป็นการบังคับ
ถ้าเจออย่างนี้ได้ก็โอเค
คุณคณิตซื้อที่เชียงใหม่ประมาณ2 โหลหรือ3 โหลเนี่ย เขาเขียนตัวเนี้ยเล่มหนึ่ง
แล้วเล่มเดียวเอ้ยตัวเดียวเล่มเดียว อ๋อ
ไม้กะ ไม้กะ ไม้กะจนไม่คล่องเลยไม้กะไม้กะวันพรุ่งนี้ก็ไม้อีกไม้อีก
คือทุกวันเข้าเนาะ
ใช่เขาท่องท่องท่องเขียนไปเขียนใช่เขียนไปท่องไปเขียนไปท่องไปจนกระทั่งเขาบอกทุกวันนี้เปิดสมุดดูนะโห
เกิดความชำนาญ
สมุดเขาบอกเหมือนกับลายมือเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้คนละเรื่องเลย
ใช่ครับเกิดความชำนาญนะ
แล้วมันเข้าใจด้วยนะ
เนี่ยคือเทคนิคคือเริ่มแรกผมก็ ผมต้องเขียนให้ได้ก่อนที่จะ
เสียดายตอนนั้นอยู่สถานธรรมไม่เอามาหลายเล่มหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกของมันผ่านไปแล้ว
ไม่รู้หายไปไหนหนูให้งงอยู่เลยของหนูดีๆมีขาเดินได้ด้วย
เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นด้วยกูจะเขียนยังไงวะ ผมก็จะนั่งเขียนกูจะเขียนยังไงวะลืมถามคือใจเราอะให้ไปอะ กูจะเขียนยังไงวะเริ่มยังไงเรารู้อะ จีน มันอ่านหนังสืออย่างนี้แล้วก็ ถ้าอ่านขวาไปซ้ายใช่ไหม
อ่ะต่อ
ต่อนะอันนี้ก็ขีดอย่างนี้ก่อน แล้วก็ขีดนี้ลงมา อันนี้ขีดลงมาปุ๊บแล้วก็อย่างนี้
อย่างเงี้ยมันพออ่ะ
อันนี้ขีดลงมาอย่างนี้ปุ๊บ
อันนี้สำเร็จรูปง่าย
อันนี้ก็เรียกดิน
สี่ยัง
อันนี้ดินคนละดินกับเมื่อกี้นะ อันนี้ดินที่อลิสมัน อันนี้ดินที่
ดินกรี้
ฟอยกีไม่โทกี้
ดินเปรี้ย เปรี้ยนี่มัน
ฟอยเปียก
ตกไม่โทรตัว
ไม่ถูกใช่ไหมพูดถึงนะใบเปรี้ย อ่ะ
ไม่ใช่เปี้ยนะ
ใบ เปรี้ยไม่ถูก
หมดแรงหมดแรง
มันเปรี้ย
ปอเปียก
นะ มันต้องใช้ไม่ถูก
ส่วนนี้ทองแกนนะบนลงล่างเหมือนกัน
เนี่ย
บนลงล่างมาก่อน แล้วก็ตวัด บนลงล่าง ตวัดเส้นนี้มาเส้นนี้ บนลงล่าง ตวัดเส้นนี้มาเส้นนี้มาเส้นนี้ บนลงล่างตวัดเส้นนี้เส้นนี้มานี้มานี้แล้วก็ขีดตรงกลาง บนลงล่างขีดนี้ขีดนี้ขีดนี้ แล้วก็ตวัดเส้นจากนี้นะ ลงมาซ้ายลงมาขวา
อืม
แล้วพอ1 2 3 4 5 แล้วก็ตวัดซ้ายตวัดขวาแล้วอย่าลืมแตะข้างบน
นี่คือศิลปะในการเขียนกูถึงว่ามึงเห็นกูเขียนแล้วมึงจะตกใจ อ๋อไม่ใช่ได้มามึง
อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เรียกว่าทองแก่ ส่วนอันนี้ก็บนลงล่างเลยแตะนิดเดียว แตะนิดเดียวปุ๊บแล้วก็ขีด แตะนิดเดียวขีดปุ๊บ มีหนวดสองหนวดนี้ แตะอันนี้ขีดแล้วก็มีหนวดสองหนวด แล้วก็ลากเส้นยาว ลากเส้นสั้น แล้วก็ตวัดลงมาปุ๊บ อันนี้เรียกว่าทองสิง นี่นะคะ แล้วก็ตวัด ซ้ายขวา ขีดเส้นเวิร์บ แล้วก็ขีดเส้น นี่
ใต้เส้นหรือใต้นี้ ตัวนี้ อ่ะไม่อ่ะไม่ต้อง
มา
ลองเขียน
เวลาเขียนเร็วๆแล้วมันจะถนัด
เออใช่ใช่ไหม
พอเขียนช้าๆแล้วมันไม่ค่อยถนัด เอานะขีดแตะนี้
ขีด
แตะนี้เสร็จปุ๊บ
ขีดลงขีดยาว
แล้วก็ ยาวเกินพอเดี๋ยวเส้นตรงกลางจะยาวกว่านี้ แล้วก็ประมาณนี้แล้วก็ หนึ่งสอง เส้นนี้ยาวเส้นนี้สั้นหน่อย
อืม อืม
แล้วก็ แตะมาตั้งแต่ตรงนี้เลย
อ๋อ
ตรงนี้ตอนที่มันแตะต้องยาวนิดหนึ่ง
วายเลยว่ายง่ายเป็นตัว Y
ใช่แล้วก็ลงมา
อ๋อโอเค
นะอันนี้ก็เรียกว่าทอง สิง ใหม่ๆซิงซิงนะ อันนี้ใหม่ๆซิงซิงนะพี่
ทองสิง
พอน้ำหินก็ข้างบนลงล่าง
ทองสิง
ข้างบนลงล่างมา แล้วก็เส้นกลาง ข้างบนลงล่าง บนลงล่างเส้นกลาง เส้นนี้ บนลงล่างเส้นกลางเส้นนี้แล้วก็แตะตรงนี้
อืมก็คือผ่าลงมา
ก็คือนี้
คือ
ผ่ายาวเหมือนคล้ายๆเครื่องบิน
อืม
อันนี้เรียกว่าน้ำ หิน ส่วนอันนี้จะ ดูเส้นนะพี่ เส้นนี้ลงมา เส้นนี้ลงมาปุ๊บขีด เส้นนี้ลงมาขีดปุ๊บ แล้วก็มาเส้นนี้หนึ่ง สองตวัดนะ เส้นนี้ลงมา ขีดตรงนี้ ส่วนเส้นนี้หนึ่งสองตวัด เวลาเขียนเร็วๆมันจะสวย เวลาเขียนช้าไม่ค่อยสวย เส้นนี้ปุ๊บ ยาวปุ๊บ หนึ่งสองตวัดลงมา แล้วก็ ตวัดมานี้ พอตวัดซ้ายมาก็ตวัดขวา
อืม
อันนี้เรียกว่าน้ำขุย มี10 ตัว
คือเนี่ยคือเทคนิคการเขียนก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ามันเขียนปุ๊บพอมันคล่องแล้วมันก็ตึ๊ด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 
อย่างเงี้ยพอเรารู้ว่าหลักว่าตวัดนี้ก่อน
อ่า
พอตวัดนี้เราแตะ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็พอตวัดนี้แตะปุ๊บก็ ให้ข้างบนเป็นหลังคาแตะหลังคาหน่อย2 เส้น
อืม
แล้วตวัดหลังคาลงมา
ถ้าผมจะเรียกอันนี้คือโค้ดทอง โค้ดทองพอหลวงพ่อหลิวมันเป็นอย่างนี้เรียกโค้ดทอง ตรงนี้อ๋อ
แล้วเวลาพี่หัดเขียนนะพี่หัดเขียนเป็นคู่ก็ได้ คู่หนึ่งไม้กะกับไม้อีกคู่หนึ่ง
อืม เอาทีละตัวเอาให้แบบ ให้มันเหมือนเป๊ะก่อนนะฮะแต่ตัวนี้พอมันได้ตัวหนึ่งมันก็จะอ๋ออ๋อ
พอไม้กะคล่องแล้วไม้อีกก็มาทวนอย่างนี้นะ พอพี่เขียนไม้กะได้ แล้วก็เขียนวันหนึ่งเลยไม้กะไม้กะไม้กะก็ขีดไปขีดมาอย่างเงี้ยให้อยู่ในช่องขีดเส้นไม้กะพอวันพรุ่งนี้ก็ไม้กะอีกทีหนึ่ง แล้วค่อยมาต่อไม้อีก พอวันที่3ก็กะได้แล้วจะเขียนซ้ำอีกแล้วค่อยมาอีก
ผมมองปุ๊บอ่ะอย่างเงี้ยคือ คือเกิดความชำนาญ
แล้ววันที่สาม ก็เพิ่มไฟเปี้ย
เหมือนเขียนกอไก่เริ่มแรกใช่ไหมพอมันเริ่มลากไป
วันที่ 4ก็กะอีกไฟเปี้ยปุ๊บก็ไฟเต็ง วันที่5ก็เพิ่ม1 2 3 4เนี่ย
อืม
กะอีกเปี้ยเต็ง
ก็เหมือนเราเรียนกอไก่ใหม่อะนะอย่างนั้นนะ
อย่างเงี้ยแล้วมันจะแม่นแล้วพอเขียนไปเรื่อยๆนะ พี่จะนึกถึงแบบ หน้าคนที่แบบไทยมากอะแต่ว่าเฮ้ยมันเขียนจีนได้
มันเขียนภาษาจีนได้ไงใช่ไง
เดี๋ยวมันโคตรทึ่งเลยเพราะนั้น
มึง
ที่นี่ลูกศิษย์ที่นี่เลยทุกคนต้องเขียนหมดขนาด
ไม่ไงก็บอกว่าหนึ่งต้องรู้ภาษาเขียน
หนูดี
เขียนเสร็จแล้วเขียนด้วยอ่านด้วยเขียนด้วยอ่านด้วย
ส่งมาให้ดู ส่งมาให้ดูว่าหนูหัดเขียนแล้วค่ะ แล้วก็ส่งมาให้ดู ไอ้บางทีเขาลืมแตะลืมแต้มลืมอะไรเราก็ตรวจดูแล้ว
อ่าใช่ไหม
ทองแกนลืมแต้มตรงนี้นะอย่างเงี้ย ลินโบลืมแตะตรงนี้นะอะไรเงี้ยมันจะมี บางทีพอเราบอกเขาปุ๊บเขาก็อ่ะกลับไปหัดเขียนใหม่ อันนี้ราศีฟ้าก่อน10 ตัวแรกก่อน พอพี่ครบ10 ตัวเราค่อยมา
เออใช่ใช่อ่ะมันต้องทีละอย่างอะบางทีดันอย่างเฮียหมิงอะใช่ไหม
12ตัวข้างล่าง อันนี้มัน อันนี้ค่ะ
มันเยอะดี <laughs> คือก็กลัวเฮียกลัวน้ำเสียงนะ